นี่คุณน้องคะ เราออกมานอกบ้านเนี่ยมาพักผ่อนกันนะคะ ไม่ใช่มัวแต่มานั่งเล่น iPad นี่ติดเกมหรือเปล่าเนี่ยเราอะ
ครับคุณพี่ แต่ผมไม่ได้เล่นเกมนะ ผมกำลังท่องเว็บหาความรู้อยู่
หืมจ้าคุณน้องไฮเทค ไหนดูซิเล่นเว็บอะไร
อืม
เกมชัดๆเลย
อืมไม่ใช่
ไม่ได้เอามาครับ
อืมแล้วสุนัขได้จดทะเบียนแล้วหรือยังครับ
อ๋อ จดแล้วครับ แต่วันนี้ไม่ได้เอาบัตรมาครับ
อืมอืมงั้นผมขอเชิญไปเสียค่าปรับทางด้านนู้นหน่อยนะครับ
โอเคครับ
พี่ขวัญ ผมมีเรื่องอยากสงสัยอยากจะถามพี่ขวัญหน่อยครับ
เรื่องอะไรจ๊ะ
ผมสงสัยว่าการจดทะเบียนสุนัขเนี่ยเพื่ออะไรเหรอครับ
สภากทมเนี่ยได้ออกมาเป็นข้อบัญญัติเรื่องการควบคุมการเลี้ยงหรือปล่อยสุนัขเพื่อสามารถควบคุมและดูแลจำนวนรวมทั้งปัญหาที่เกิดขึ้นจากสุนัขเหล่านี้ได้
แล้วจะควบคุมแบบไหนเหรอครับ
ก็จะเป็นการควบคุมจำนวนและปริมาณของสุนัข อย่างน้อยเนี่ยนะมันก็มีข้อดีตรงที่ว่าถ้าสุนัขกัดเราเนี่ยใช่ไหมเราก็สามารถตามได้ว่าใครเป็นเจ้าของสุนัขเขาจะได้มารับผิดชอบเราได้ไง
แล้วการไปจดทะเบียนเนี่ยมันยากหรือเปล่าครับ
ไม่ยากเลยจ้ะ เพียงแค่เราเอาสุนัขหรือใบรับรองไปยื่นขอจดทะเบียนได้ที่สำนักงานเขต กองสัตว์สาธารณสุข หรือสำนักอนามัย หลังจากนั้นเขาก็จะตรวจสอบ หลังจากเสร็จแล้วใช่ไหมเราก็ได้บัตรประจำตัวสุนัขมา แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว
แต่ผมก็เห็นหลายคนเขายังไม่พาสุนัขไปจดทะเบียนเลยนะครับ
หืมพี่ว่ามันก็มาจากหลายสาเหตุอะนะ ทั้งไม่รู้ข่าวสาร ทั้งไม่รู้ข้อบัญญัติ หรือบางคนอาจจะรู้แต่ไม่ยอมทำ พี่ว่าเรื่องพวกเนี้ยนะ เป็นเรื่องที่พวกเราคนกรุงเทพต้องร่วมมือกันทำนะจ๊ะ
ผมก็คิดเหมือนพี่ขวัญครับ ถ้าคนเราร่วมมือกันทำตามกฎข้อบังคับของสังคมบ้าง กรุงเทพเราก็จะน่าอยู่ยิ่งขึ้นมากเลยนะครับ
ใช่เลยจ้ะ งั้นไปกินน้ำกันเดี๋ยวพี่เลี้ยง
เย้พี่เลี้ยงนะเนี่ย
ก็ต้องเลี้ยงสิ เอ้ย
ปั่นเลย
<laughs> สรุปถึงข้อบัญญัติกรุงเทพมหานคร เรื่องการควบคุมการเลี้ยงและปล่อยสุนัข สภากทมได้ออกข้อบัญญัติข้อนี้ขึ้นมา เพื่อสามารถควบคุมและดูแลจำนวน รวมทั้งปัญหาที่เกิดขึ้นจากสุนัขเหล่านี้ เพียงแค่เราเอาสุนัขของเราหรือใบรับรอง ไปยื่นขอจดทะเบียนที่สำนักงานเขต กองสัตว์สาธารณสุข หรือสำนักอนามัย หลังจากที่เขาตรวจสอบเสร็จ เราก็จะได้รับบัตรประจำตัวสุนัข แค่นี้ก็ถือว่าสมบูรณ์แบบแล้ว ถ้าเจ้าของสุนัขไม่ได้พาสุนัขไปจดทะเบียน หรือลืมพกบัตรประจำตัวสุนัขออกมานอกบ้าน จะมีความผิดตามข้อบัญญัติกรุงเทพมหานคร มีโทษปรับไม่เกิน ห้าพัน บาท ถ้าเราทุกคนเข้าใจและร่วมมือกันทำ กรุงเทพมหานครของเราจะน่าอยู่ยิ่งขึ้น สวัสดีค่ะ รักกรุงเทพร่วมสร้างกรุงเทพกับหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร